ได้แปลง ตักกี้
แบ่งดักกี้กับอะไร ไหน present มาสิดักกี้มันดียังไง อ่ะ แบ่งอะไร มันมีสองตัวนะ มันมีอะไรเนี่ย เจ้าอะไร ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไร
ป้าป้า
ป๊อปโป้แล้วนี่ชื่ออะไร
ตักกี้
ดักกี้แล้วจะแบ่งอันไหนให้คุณแม่
อันนี้ค่ะ อันนี้นุ่มๆนะ
อ๋อ นี่มันนุ่มๆ แล้วมันก็อะไรอีกคะ
เพราะว่ามันมีนุ่มๆมาชอบไหม
อ๋อ ชอบสิ
นี่ไม่ใช่ของแม่นี่
ของใครอะคะ
ของอินเตอร์อะไร
ของอินเตอร์ก็ไหนอินเตอร์ว่าแบ่งให้แม่ไง
ก็แม่อยู่ไหน
ฮะ
ไหนแม่
เอาแบ่งป๊อปโป้ให้แม่ได้ไหม
ไม่ใช่อันวันโมอย่างนี้นู่นไง
เอา one more อันนี้ของใคร
นี่ของมาม่า
ของมาม่าเหรอ
ใช่ อันนี้มันของใคร
อ๋อของหนูไงเนี่ยของหนูเนี่ย
ไหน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 
ขอบคุณค่ะ